สาม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ชื่อร้านอะไร
ร้านคุณพิมพ์
ร้านคุณพิมพ์
ค่ะ
โอ้ อาหารอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
นะคะก็เชิญเชิญมาอุดหนุนนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะเชิญทุกคนมาอุดหนุนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อาหารอร่อยทุกอย่างส้มตำปลาร้าก็มี <laughs> ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตามมาชมบรรยากาศในร้านกันค่ะ อาหารอร่อยร้านจัดสวยหรูมากค่ะ ช่วงซัมเมอร์นะคะ เราก็มานั่งรับประทานอาหารนอกร้านนะคะ ได้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
แต่ว่าเปลี่ยนเจ้าของร้านหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะเจ้าของเดิม
อ๋อ แต่เขาไป อ๋อ งั้น
ที่เรากินคำนึงถ้าไม่อร่อยพี่ก็โยนทิ้งเลยนะเพราะมันทำ
อุ้ยไม่ไม่ไม่
คนทำต้องมี
ไม่อร่อยคงไม่ใช่หรอก ช่วงโควิดปิดปั๊บ เมื่อกี้คุยให้ฟังใหม่สิจะได้อยู่เสียงจะอยู่ในนี้
คุณครับ
ให้มาก่อนเที่ยงใช่ไหม
อ๋อมามาช่วงมาหลังเที่ยงก็จะดีอะค่ะ
หลังเที่ยงใช่อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามามาก่อนช่วงเที่ยงช่วงพนักงานพักเนี่ยจะ
อืม มาก่อน อ่าฮะ
คนจะเยอะนิดนึงแล้วก็
คนจะเยอะก็
มี abholen มีมารับ
อ่าฮะ อ่า
อาหารสั่งอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะรอนานใช่ไหม
ใช่ค่ะรอนานนิดนึง
เนี่ย อาหารน่ากินทั้งนั้นเลย ขอบคุณมากค่ะ
<laughs>
มีข้าวเหนียวมะม่วงวันนี้
ค่ะ มีข้าวเหนียวมะม่วงมีลาบมีส้มตำ
อ่าค่ะ
ส้มตำอร่อยอร่อย
มาทานหลายครั้งแล้วแต่ว่า
<laughs>
ยังไม่ได้ถ่าย
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงนี่ค่ะตบท้ายพอดีเรากินไปอิ่มแล้วก็ ใช่
คนไทยส่วนมากมาช็อปก่อน แล้วก็แวะมากัน
อ่า
จ่ายบาร์หรือคาร์ดคะ
ใจอืมใจเป็นตังก็ได้ พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็น <laughs> โอ้ยมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยเมนู เดี๋ยวเปิดเมนูให้ ราคาย่อมเยา
อยู่แถวนี้เหรอคะ
อยู่นู้นอยู่ในอูมนะคะ Metzingen
ครับ
แต่ว่าลืม ลืมเลยพอหิวแล้วก็ลืม Aber ich
Weiß nicht.
ฮะ
เอาส์เรส เอาส์เรสMetzingen นะคะ ใครมาช้อปปิ้งก็มาร้านคุณ พิมพ์นะคะ ได้นะคะ อาหารอร่อยค่ะ แวะมาชิมกันได้นะคะ
มีเวลาอยู่เปิดเวลาเท่าไหร่เอ่ย